สอน Illust บ้าง พื้นฐาน Illust ง่ายๆนะครับ ทำ Illust ไม่เป็น ก็ลองดูนะครับ
อันนี้
Illust มีเครื่องมือไม่กี่เครื่องมือหรอกพื้นฐานอ่ะ อันดับแรกก็ new งานก่อนเหมือนแฟลชเอ้ยเหมือน Photoshop แหละ ก็กด new ใช่ไหมครับ เราก็ดูว่าเราจะสร้างงานเป็นอะไร เป็นแบบ สำหรับงานปริ้นงานใช้บน COM งานดีไซน์เว็บไซต์ก็เป็นพวกใช้บน COM ใช่ไหม ถ้าใช้บน COM เนี่ยก็เลือกเป็นพวกปริ้นอะแบบเป็นเว็บนะครับ เลือกเว็บปุ๊บก็เลือกขนาดจะขนาดเท่าไหร่ หรือพิมพ์ขนาดเองก็ได้นะครับ เช่นอยากได้แบบเท่าไหร่ก็ว่ากันไป สองพันคูณสามพัน นะครับเนื่องจากว่า Illust เนี่ยไซส์มันขยายได้ไม่จำกัดทำให้มันเป็นข้อดีของมันเองว่าเราวาดแล้วเราก็ไปขยายขยายเป็นโปสเตอร์ติดผนังบ้านก็ได้ไม่เป็นไร นะครับสมมติพี่โจ set size ที่ แปดร้อยคูณหกร้อย ก่อนแล้วกดโอเค แล้วก็จะได้หน้าจอขาวๆอย่างนี้นะครับ วิธีการเลื่อนใช่ไหมกด spacebar ค้างคลิกเมาส์ซ้ายค้างเลื่อน ใช่ป่ะเมาส์กลางก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ กด Control
ก็คือ
อะไรกดขี้
เลื่อนในจอแม็กไอจอแอปเปิลที่แบบ
อ๋อกดขี้ อ่ะ วิธีเครื่องมือที่ใช้ง่ายสุดเลย Illust นะครับ เปิดมาถึงเลย Pen Tool คือเครื่องมือนี้นะครับ หรือว่ากดตัว P นะครับ Pen Tool หรือกดตัว P วิธีการสร้างก็ง่ายๆครับ คลิกที่พื้นที่โล่งๆเราเนี่ยคลิกหนึ่งคลิกนะครับ เราได้จุดหนึ่งจุดใช่ไหมครับ แล้วเราลองคลิกที่จุดถัดไป คลิกแล้วปล่อยเลยนะครับ จะได้เส้นตรงใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราคลิกที่จุดใดจุดหนึ่งก็ได้ คลิกแล้วกดเมาส์ซ้ายค้างนะครับ เราจะได้เส้นโค้ง นะครับ ได้เส้นโค้ง ถูกต้องไหม คลิกแล้วดึงจะได้เส้นโค้ง ถามว่าเส้นโค้งเกิดมาจากอะไร เกิดมาจากการคำนวณ เอ่อเขาเรียกเหมือนพวกพาราโบลานะครับ ระหว่าง curve จุดนี้กับ curve จุดนี้ทำทำมุมโค้งกัน คราวนี้นะครับ ถ้าพี่โจอยากจะทำให้มุมเป็นเส้นเส้นเส้นตรงหรือว่าเป็นมุมแหลมนะครับ ให้เราคลิกที่มุมเนี่ยตรงกลางเนี่ยนะครับ มันจะเกิดลูกศรเล็กๆรูปสามเหลี่ยม แหลมๆใช่ไหม เป็นรูปคล้ายๆลูกศรเล็กๆนะครับ ไม่มีไม่มีตัวมีแต่หัวนะครับ คลิกปุ๊บหนึ่งครั้งขาข้างหนึ่งจะหายไป ขาข้างต่อไปในอนาคตจะหายไปหนึ่งข้างนะครับ มันจะกลายเป็นมุมแหลมได้ทันที แล้วพี่โจลองคลิกมุมใกล้ๆกันตรงนี้นะครับ แล้วลองดึง สังเกตเห็นเห็นเส้นสีฟ้าๆตรงนี้ไหมครับ มันจะเป็น เส้นที่บอกว่า เอ๊ะถ้าเราปล่อยเนี่ย เราจะได้เส้นแบบนี้ออกมานะนะครับ พี่โจก็ วางในตำแหน่งที่พี่โจต้องการนะครับ ดัดดึงยืดยืดหมุน ที่เอาด้านนี้ได้ไหม หรือเป็นอย่างนี้นะครับ หรือเป็นยังไง หรือเป็นอย่างนี้ อ่า ซึ่งคราวนี้เราทำอิสระพี่โจเอาแบบนี้ก่อนละกัน